สวัสดีค่ะ วันนี้ popklin จะมาทำแป้งขนมปังเนยนะคะ แป้งสาลีหนึ่งถ้วย เนยสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์หนึ่งช้อนชา
ใครเรียก เราว่าอย่าไปรัก
ผงฟูหนึ่งช้อนชา
แย่
ผสมแป้งกับส่วนผสมอื่นๆให้เข้ากัน
แย่ แย่
ค่อยผสมน้ำเปล่ากะเอาค่อยๆใส่
มาก็มันอยู่คนเดียวกว่าจะเก่งจะตายก็แค่คนคนเดียว
นวดให้เข้ากัน
บ้าเปล่าวะ วะ
จึงใส่เกลือครึ่งช้อนชา
วะ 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 ลับหลังมันเอาเรื่องของมึงมันนั่งหัวเราะ
จากนั้นหมักแป้งไว้ จนแป้งขึ้นฟู
ที่มันนั่งหัวเราะนะเพราะรักมันมากมาย ความรักของมึงมันไม่มีค่ากับมันหรอก
สามสิบนาที จึงนำไปทอดหรือนำไปอบ
เห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มันทุกวัน ควาย
ตามใจชอบ
ควาย ควาย
สลัดไก่ผัด
ควาย เงีย
กะหล่ำหอมใหญ่
เงีย เงีย
ผงออริกาโน
เงีย โง่เง่าซึ่งเอาใจคืนมาให้หมดเอาไว้
เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชาซอสพริกซอสมะเขือเทศ
เก็บใจของมึงลงตัวเองให้มันมากที่สุด
ตามชอบ
เออ
ใส่ผักผัดให้สุก
เออ
ทานได้ เป็นอะไรที่ง่ายๆมากเลยนะคะลองทำดูนะคะ
บอกให้ให้มันเลิกเป็นควาย